เพิ่งเริ่มทดลองงานได้ 6 วัน แล้วลาป่วยผ่าตัด แล้วหมอให้พัก 30 วัน แบบนี้นายจ้างสามารถให้พนักงานลาออกจากงานไปรักษาตัวก่อนได้ไหมครับพลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ ไม่ได้นะคะนายจ้างจะมาบังคับให้ลูกจ้างลาออกเองไม่ได้ ยกเว้นว่าลูกจ้างจะเต็มใจแล้วไปลาออกเอง อันนี้สามารถทำได้ ดังนั้นถ้าเจอกรณีนายจ้างสั่งให้ไปเขียนใบลาออกไม่ต้องเขียนนะคะ เพราะยังไงก็ตามลูกจ้างก็ได้สิทธิ์ลาป่วยตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานอยู่แล้วคำถามต่อมาก็คือ ถ้าใช้สิทธิ์ไปแล้ว กลับมาเนาะหลังจากที่ใช้ไป 30 วันนายจ้างจะประเมินให้เราไม่ผ่านทดลองงาน อันนี้ถูกต้องไหม ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของนายจ้างนะคะ เขาอาจจะพิจารณาว่าเรามีสุขภาพไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ ไม่เหมาะต่อการทำงานในหน้าที่นี้ ก็เป็นสิทธิที่นายจ้างจะพิจารณาให้เราไม่ผ่านทดลองงานได้ ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรม เราก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหาย แต่นายจ้างก็ยังต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 1 งวดการจ่ายค่าจ้าง ถ้ามีการประเมินให้ไม่ผ่านทดลองงาน แล้วแจ้งกระทันหันไม่ครบ 1 งวดการจ่ายค่าจ้างนะคะ เราก็ยังมีสิทธิ์ได้สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ